น้องเจนนี่เพิ่นเว้าดีดีค่ะ เพิ่นว่าเป็นน้ำเต็มแก้วเด้อค่ะทั้งๆที่เพิ่นก็ร้องเพลงเก่งอยู่แล้ว
ประกวดร้องเพลงมาก่อนเลยนะครับมันก็เลยสิแบบ อ่าสิเก่งในเรื่องของการร้องเพลงหลายอยู่จังซี่นะครับแต่ว่าก็ก็บ่ได้เก่งอีหยังหลายแต่ว่าก็
เพิ่นก็เปิดรับความคิดเห็นแล้วก็สอบถามน้องชอปเปอร์นะคะ
เพิ่นถามนะครับผมเอื้อยเอื้อยเอื้อยเพิ่นถามเอื้อยเพิ่นน่ารักแฮงเอื้อยเพิ่นแบบ
ในฐานะที่น้องชอปเปอร์ก็ไปเคยประกวดร้องเพลงมาก่อน
แบบว่ามีอีโก้เลยนะครับคือแบบเพิ่นเพิ่นอยากถามเพิ่นอยากพัฒนาตัวเจ้าของ
แล้วมีประสบการณ์หลายอีกแบบหนึ่งนะคะ
ผมก็เลยต้องแบบเออก็ขออนุญาตแบบว่าบอกเพิ่นจังซี่นะครับ
มาฟังเบิ่งค่ะว่าเพิ่นคุยอิหยังกันนะคะ
แต่ที่อย่างแนะนำกันที่อย่างซอยกันได้กับซอยจังซี่นะครับ
แมนค่ะ แมนค่ะ บอกว่าซื้อตั๋ว อี พี สิบสองรอแล้วค่ะ ใช่แม่แม่มารอแบบ แม่ดู อี พี สิบสองคือมันเป็นมันเป็นอีก อี พี หนึ่งที่ท้าทายแบบท้าทายมาก
ตา ตาน้องคือแป๋วแต่ว่าตอนนี้
ใช่ตาเธอแป๋วมากเธอเป็นคนตาแป๋วมาก สวัสดีค่ะแม่ปุ๋มสวัสดีค่ะ คือชอปเปอร์เป็นคนที่ คือจริงๆอ่ะชอปเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะนะคะ เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะและร้องเพลงได้หลายแนวมากๆ แล้วหนูเป็นคนที่แบบว่า หนูเป็นคนอย่างที่หนูบอกตลอดนะคะ หนูไม่ได้เป็นคนร้องเพลงม่วน หนูไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเออ หนู หนูไม่ได้ หนูไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะ แต่ว่าอันขันความม่วนนี่ขันความม่วนนี่หนูก็กับพ่อมีอยู่ม่วนในที่นี่คือประมาณว่าเพราะนะคะม่วนกับเพราะมันแตกต่างกันสำหรับความคิดของหนูนะม่วนก็คือร้องเพลงหาวร้องเพลงแบบคนตีกันนั่นสิมาหาร้องเพลงแบบร้องเพลงให้ทำให้คนตีกันได้ อันนี้คือความม่วน ความม่วนนี่แบบว่า เวลาร้องมันหาวมันอย่างสิแต่ว่า เพราะเนี่ยคือการที่เราร้องเพลงแบบตรงคีย์ลูกเอื้อนบ่เขว
ครับ
แล้วลูกเอื้อนต้องแบบลื่นไหล หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันมันมีหลายๆสิ่งหลายอย่างซึ่งตรงนั้นอ่ะหนูไม่ได้หนูหนูกับบอกหนูกับกาวว่าหนูไม่ได้เต็มร้อยตรงนั้น เพราะว่าหนูไม่ได้มีเขาเรียกว่าไงก่อนไม่ได้เมียนพรสวรรค์
ไม่ได้มีเทคนิคหลาย
เราไม่ได้มีเทคนิค เพราะว่าเราไม่ได้มีคนสอน แต่ว่าเราแค่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ฟังจากคนที่เขาร้องเพลง ร้องเพลงเป็นมาแค่นั้นแต่เราไม่มีประสบการณ์เราไม่มีเทคนิคในการร้องว่า เพลงแบบนี้เสียงสูงแบบนี้มันต้องใช้เทคนิคอะไรลูกเอื้อนแบบสไตล์แบบนี้เราต้องใช้เทคนิคอะไร ซึ่งเราไม่มีคนสอนซึ่งเนี่ยน้องอ่ะเป็นคนที่แบบ เวลาอันมาเล่นน้ำนองสินะคะแบบแต่เวลาน้องร้องเพลงแบบเพลงแบบเพลงจีนเพลงสากลซึ่งเพลงของซุปมันเนี่ยมันเป็นเพลงเสียงสูงแบบสูงแบบยิ่งเพลงจีนนะเวลาหนูแบบว่าหนูหนูเป็นคนติดซีรีส์จีน
เพลงจีนเสียงสูงฮะ
เพลงจีนเสียงสูงแบบสูงแบบสูงแบบลบแล้วลบอีกนะหนูหนูหนูป้าซูเปอร์ลองเนี่ยจังใดแบบเวลาร้องเพลงเสียงสูงแบบเหมือนสี่สิบสองเนี้ยหนูได้รับมอบหมายเพลงนี้มา แล้วมันเป็นเพลงที่เสียงทุ้มเสียงใหญ่เนาะอัน
แต่ว่าเป็นแต่ว่าแต่ว่าเป็นเพลงที่เหมาะกับพี่เจนนะ
ใช่ทุ้มใหญ่เนี่ยหนูได้แต่สูงเนี่ยทำยังไงให้มันไม่เขวให้มันไม่เป๋ทำยังไงให้มันไม่ไม่ติดลูกคออีสานหนูก็จะถามน้องว่าน้องแล้วพี่ร้องแบบแบบนี้แบบเนี้ยน้องมันก็จะบอกว่าพี่เจลองทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าเออมันแบบบางสิ่งบางอย่างเราไม่เป็นแล้วน้องมันเป็นมันก็ช่วยเหลือกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้บ่ได้บ่แต่ว่าบ่ได้บอกว่าอ่าผมบ่ได้บอกว่าแต่อ่าตัวผมเก่งกว่าพี่เจนหรืออย่างนะครับแต่ว่าคือต่างคนต่างแบบว่าถ้าเรื่อง
คือเรายอมรับไงเรายอมรับที่จะฟัง ค่ะ
entertain ผมก็ต้องถามพี่เจนด้วยกัน
ค่ะ
เรื่องค่ะเป็นเรื่อง entertain หรือว่าอีหยังจังซี่ก็ต้องแบบโอ้ยต้องให้พี่เจน คอยสอนคอยอหย่างจังซี่นะครับเพราะว่าเราเราจัดเจนเรื่องนี้แล้วเราเรา
ค่ะ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เรา character ชัดเจนอยู่แล้วว่าเรามาทางนี้จังซี่นะครับคือเพิ่นมีข้อดีของเพิ่นอยู่แล้วจังซี่นะครับ
ชัดเจนอยู่แล้ว ใช่ว่ามาทาง
แต่ว่าเพิ่นแค่อยากเพิ่มอีกทางหนึ่ง
อยากจะ ใช่
ให้ให้ให้เจ้าของแบบครบเนาะมันมันกันมันครบมันกับแบบ
ใช่ค่ะ ก็ด
ดีอะแมนครับผม
ีมันก็ดีเนาะ ชอปเปอร์ออกรายการเพลงใช่ไหมเคยไปประกวดใช่ค่ะน้องน้องเป็นนักร้อง
ใช่ครับ
เลี้ยวขวา
ประกวดค่ะ
เคยไปแล้วกัน ไมค์ทองคำครับ มีไมค์ทองคำสิบไมค์ทองคำหมอลำฝั่งเพชร มีรายการลูกทุ่งไอดอล มีรายการอ่าดวลเพลงดัง
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
รายการยังไงวะเอ่อหลายหลายอยู่ครับผม มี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 หลายรายการอยู่ อ่าถ้าผู้ใดเคยเห็นมันผ่านมากกัน ขอบคุณนะครับ ชอปเปอร์ร้องเพลงประกวดรายการอะไรมั่งเหมือนคุณน่ะ ผมร้องเพลงอันนี้ ผมไปไมค์ทองคำสิบผมร้องเพลงอันนี้ถ้ามันเป็นไวรัลก็คือเพลงไอ้สีมาเฮาอย่างตอนนี้ครับผม
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวา
แมนครับ เก่งกันคนละทางรวมกันแล้วน่าดูน่าติดตาม แมนครับผม อ่า จริงๆเรายูโตเกียวมิวสิกนี่สีสี
ต่างคนต่างมี character ไม่เหมือนกัน
character ต่าง ก็คือกันครับผมต่างคนต่างมีแบบมีอหย่างที่แบบว่าแตกต่างกัน
คือทุกคน character ไม่เหมือนกันสักคนเลยนะคะ character ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
จังชอบกับอาร์ตนี่ จังจังเบบีกับเตาหยีนี่คือ คือคนละทางเลยแบบถ้าผมอาถ้าจังผมนี่ถ้าผมไปทางแบบอาร์ต
นะคะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองอีกสามกิโลเมตร
แมันบ่ มันกะ มันกับบ่ได้อ่ะ คือแบบหมายถึงว่าอาร์ตสิไปทางแบบโอ้ยเข้าเจ้าแบบสูงยาวเนาะเข้าเจ้ารอจังซี่แหมเข้มคมเข้มเออ
แมนค่ะ แต่งตัวมาดแมนเลยแหละแต่งตัวมาดแมนเลยแหละอาร์ตอะ
แล้วผมมาพูดน้อยๆต้องเหมาะจังซี่แหมเราถ้าผมสิไปทางรอเข้มคือเขามันก็เป็นไปบ่ได้นะครับผม
ค่ะ แมนค่ะ
คือถามว่าให้เป็นไปเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้รอเข้มเฮ็ดได้แต่ว่า
มันมัน
มันมันมันบ่แม่นทางแหมครับ
แมนค่ะ
อ่า ผมก็เลยไปทางแบบโอ้ยเฮาไปทะเลเนาะ
จะเห็นว่าพี่น้องโตเกียวนะคะเพิ่นมีความรักสามัคคีกัน
น่ารักทะเลน่าดีกว่าจังซี่ มันก็สิมีทางของเขา
มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีดีค่ะ
แคบหมูหมดยังคะเพื่อนสั่งมาขอ
ช่องป้าแพทฝากกดไลค์ Subscribe และติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ